เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็น Honda ครับ Honda Civic Dimension ปี 2003 ตัวท็อปเลยนะครับ ระบบเบรก ABS มี Airbag ด้วยระบบความปลอดภัยครบครัน เครื่องเดิมๆ 1,700 ซีซี เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แม็กขอบ 17 ครับหล่อๆดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆพร้อมเครื่องเสียง ภายนอกสวยเงางาม มีสเกิร์ตล่างด้วย ไฟหน้าใสๆ สีสันสวยเงา เดิมๆบางๆครับไปใช้งานกันได้เลยคุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ เครื่อง VTEC คันหน้าเรียบเดิมบาง ซุ้มโช้คซ้ายขวาไม่มีรอยชนหนักครับ รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ เล่มชุดโอนครบ ราคาเปิดมาที่ 63,000 บาท ห้องเครื่องครับ ภายในมีชุดเครื่องเสียงด้วยนะครับ ชุดเครื่องเสียงด้วย มีแผงซาวด์ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยครับ เบาะคนขับมีขาดบ้าง เบาะคนนั่งก็มีรายงานบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลย หุ้มใหม่หลักพันเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ นัดดูรถ นัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ